ในวิดีโอนี้ผมอยากจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับชายหนุ่มอายุ 16 ปีจากเมืองท็อตแนมประเทศอังกฤษ ชายคนนั้นมีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด เขาสามารถที่จะเทรด Forex จากทุน 6,000 กว่าบาท สามารถที่จะสร้างกำไรได้ถึง 2,700,000 บาท ในระยะเวลาเพียงแค่ 8 เดือนเท่านั้น เขาสามารถที่จะทำแบบนั้นได้อย่างไร ในวิดีโอนี้เราจะมาถอดรหัสเคล็ดลับของเขากันครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมก็อยากจะพูดถึงคำเตือนความเสี่ยงอีกเช่นเคยนะครับว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงโดยเฉพาะการเทรด Forex นะครับมูลค่าของการลงทุนนั้นก็อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับหรือบางทีมันก็อาจจะทำให้เงินของคุณผู้ฟังนั้นกลายเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้ดังนั้นเราควรที่จะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับและในวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอที่ผมมาแชร์เรื่องราวที่ผมได้ไปอ่านเจอมานะครับไม่ใช่วิดีโอมาชี้นำการลงทุนมาแนะนำการลงทุนหรือมาสอนการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับในวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับ Forex Trader ท่านหนึ่งนะครับในตอนนั้นเขามีอายุเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าในตอนนั้นเขาเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วเลยนะครับชายคนนี้มีชื่อว่าเอ็ดเวิร์ด ริกเก็ตนะครับเขาโด่งดังด้วยหัวข้อที่ว่า สามารถที่จะสร้างกำไรนะครับจากต้นทุนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองแต่เขาสามารถที่จะเปลี่ยนทุน 6,000 กว่าบาทนี้เป็นกำไรกว่า 2,700,000 บาทเขาสามารถที่จะทำมันได้ในระยะเวลาเพียงแค่ 8 เดือนเท่านั้นเองนะครับเขาสามารถที่จะทำแบบนั้นได้อย่างไร แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ว่าเขาทำแบบนั้นได้อย่างไรเนี่ยเรามารู้กันก่อนดีกว่านะครับว่าจุดเริ่มต้นในการที่เขาเข้าสู่ตลาด Forex นั้นเขามีจุดเริ่มต้นแบบนั้นได้อย่างไรนะครับย้อนกลับไปนะครับในตอนที่เขานั้นนะครับ เล่นมือถืออยู่นะครับเขาก็ได้ติดตามชายคนหนึ่งผ่าน Instagram นะครับ ชายคนนั้นนะครับเป็นชายที่เป็น Trader ในตลาด Forex นะครับหรือว่าเป็น Trader ในตลาดเงินเนาะนะครับมีการซื้อขายเก็งกำไรจากการแลกเปลี่ยนของสกุลเงินระหว่างประเทศนะครับหรือว่าเป็น Forex Trader นั่นแหละนะครับเขาก็ได้ติดตามชายคนนี้นะครับทาง Instagram ปรากฏว่าเขาก็รู้สึกว่าชายคนนี้เป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับเขานะครับ ชายคนนี้เขาขับรถหรู มีเสื้อผ้าใส่ที่เรียกได้ว่าเป็นเสื้อผ้าแบบ limited นะครับที่สามารถที่จะสั่งออกแบบเองได้ซึ่งเด็กชายที่มีอายุเพียงแค่ 16 ปีในตอนนั้นเขาก็รู้สึกว่าเขาเองก็อยากจะมีชีวิตแบบนั้นบ้างเขาก็อยากที่จะมีรถหรูขับนะครับอยากที่จะมีเสื้อผ้าที่เป็น limited เฉพาะเขาบ้างนะครับ เขาก็เลยตัดสินใจครั้งใหญ่นะครับ เดินเข้าไปหาชายคนดังกล่าวเลยครับที่เขาติดตามอยู่เขาเดินเข้าไปเพื่อที่จะไปขอเทคนิคหรือว่าขอเคล็ดลับว่าเขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จแบบนั้นได้อย่างไร แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้สวยหรูแบบนั้นนะครับ ชายคนนี้นะครับก็เหมือนว่าไม่ได้จริงจังกับคำตอบสักเท่าไหร่ ไม่ได้จริงจังกับคำแนะนำที่ให้กับเอ็ดเวิร์ดสักเท่าไหร่ และชายคนนี้ยังดูแคลนเอ็ดเวิร์ดอีกว่าคงไม่มีทางที่จะเป็น Trader ที่ประสบความสำเร็จได้หรอกนะครับลองนึกถึงตัวเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเรา มีความตั้งใจนะครับ อยากที่จะเป็น แบบคนคนหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไปหาคนคนนั้นนะครับ แล้วคนนั้นก็ดูแคลนว่าเราไม่สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้หรอกนะครับ แน่นอนครับ มันอาจจะทำให้เรารู้สึก ผิดหวังเสียใจนะครับ แต่มันก็มีทางเลือกให้เราอยู่ 2 ทางก็คือ เดินหน้าต่อกับยกเลิกนะครับ ซึ่งเอ็ดเวิร์ดเขาเดินหน้าต่อครับ เขาเลือกที่จะเดินหน้าต่อ ด้วยการศึกษาวิธีการเทรด Forex ด้วยตัวเองนะครับ เขาได้ร่ำเรียนวิชาการเทรดต่างๆนะครับจาก YouTube นะครับ เขาก็ได้กลับไปเรียนเพื่อที่จะพิสูจน์ว่า ชายคนนั้นเขาคิดผิดนะครับ และเขาเองนะครับก็จะสามารถที่จะเป็น Trader ที่ประสบความสำเร็จแบบนั้นได้นะครับ เขาก็เลยตัดสินใจ เรียนอย่างหนักนะครับ ศึกษาอย่างหนักเลย และถึงวันหนึ่งนะครับ วันที่เขาพร้อมนะครับ เขาเลยตัดสินใจเอาเงินลงทุนของเขานะครับ200 ปอนด์นะครับ ซึ่งในตอนนั้นเป็นเงินเก็บของเขานะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยในตอนนี้ก็ประมาณ 9,000 บาทนะครับ เขาได้นำเงิน 9,000 บาทเนี่ย ลงทุนไปเลยครับ ลงทุนเทรดไปเลย คุณผู้ฟังคิดว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ การลงทุนในครั้งนี้ของเขาคงจะทะลุไปถึง 2,700,000 บาทเลยใช่หรือไม่ คำตอบก็คือ ล้างพอร์ตครับ การลงทุนของเขาในครั้งนี้นะครับทำให้พอร์ตของเขาระเบิดนะครับ ถ้าเป็นหลายๆคนก็อาจจะ เราไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จแบบนั้นได้นะครับ เราคงไม่มีทางที่จะ สร้างกำไรจากตลาด Forex ได้ แต่เอ็ดเวิร์ดไม่ได้คิดแบบนั้น เขารู้ว่าเขาผิดพลาดตรงไหนนะครับ และเขาก็ต้อง กลับไปศึกษาใหม่นะครับ เขาก็เลยได้กลับไปศึกษาใหม่ แล้วก็เรียนรู้วิธีการวางแผนการลงทุนนะครับ และเขาก็ได้ติดตามข่าวสารการวิเคราะห์จากข่าวอย่างหนักนะครับ เขาก็เลยได้นำเงินส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเงินที่เขาได้ทำงานพาร์ทไทม์นะครับ จากการแจกโบรชัวร์ในรถไฟใต้ดินนะครับ เขาได้นำเงินก้อนนี้มา ซึ่งมันน้อยกว่าก้อนแรกนะครับ ที่เขาได้เสียไป ก้อนนี้ก็มีเงินมูลค่า 150 ปอนด์เท่านั้นเองนะครับ เขาได้นำเงิน 150 ปอนด์เนี่ย ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 6,000 บาทนะครับ เขาได้นำเงินก้อนนี้มาเทรด Forex แต่ครั้งนี้ครับ เขาได้มีบาดแผลจากครั้งที่แล้ว เขาได้มีบทเรียนจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้เงินในครั้งนี้ของเขาสามารถที่จะเติบโตขึ้นได้ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าระยะเวลาผ่านไป 8 เดือนเท่านั้นเองนะครับ เขาสามารถที่จะสร้างกำไรได้ถึง 60,000 ปอนด์ หรือตีเป็นเงินไทยในตอนนี้ก็ประมาณ 2,700,000 บาทนะครับ เรียกได้ว่าเขาสามารถที่จะ สร้างผลตอบแทนนะครับได้กว่า 400 เท่านะครับหรือ 40,000% นะครับในระยะเวลาเพียงแค่ 8 เดือนเท่านั้นเองนะครับเขาสามารถทำแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ ถ้าเกิดว่าผมอธิบายเพียงแค่นี้นะครับเราก็อาจจะหาเจอจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับแต่ไหนๆนะครับช่องนี้เราก็คือช่อง Forex Trader นะครับเราจะมาแกะความสำเร็จของเขากันดูนะครับว่าเขาสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนแบบนั้นได้อย่างไรกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับบทสัมภาษณ์หนึ่งซึ่งเป็น keyword สำคัญมากนะครับว่าเขามีวิธีการเทรดอย่างไรก็คือโดยผู้สัมภาษณ์นะครับได้ถามเอ็ดเวิร์ดว่าอะไรคือ keyword ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จนะครับ เขาเลยบอกว่ามี2สิ่งนะครับที่เขาจะต้องให้เครดิตเลยนะครับก็คือสิ่งแรกก็คือYouTube นะครับที่เขาได้ร่ำเรียนเนาะนะครับได้เรียนรู้วิธีการเทรด Forex นะครับวิชาการเทรด Forex จากช่องต่างๆใน YouTube นะครับซึ่งเป็น วิดีโอฟรีนะครับซึ่งเขาได้เรียนรู้มาและสิ่งที่2เลยก็คือข่าว Brexit ครับ ข่าว Brexit ก็คือถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆก็คือข่าวการถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปของสหราชอาณาจักรนะครับ ซึ่งตอนนั้นมันส่งผลกระทบต่อค่าเงินปอนด์เป็นอย่างมากนะครับส่งผลให้ค่าเงินปอนด์นั้นผันผวนเป็นอย่างมากอันนี้ผมไม่ได้มีข้อมูลเชิงลึกนะครับดังนั้น ข้อมูลหลังจากนี้นะครับจึงเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง ผมคิดว่าตัวเขาเองนะครับในตอนนั้นเขาน่าจะเทรดด้วยระบบตามข่าวนะครับข่าวเป็นอย่างไรเขาก็เทรดตามนั้นนะครับเนื่องจากว่าคู่เงินมีความผันผวนสูงมากนะครับยิ่งมีข่าวการถอนตัวยิ่งตอนนั้นเนี่ยมีความผันผวนเรียกได้ว่าสูงมากๆเลยนะครับเพราะการถอนตัวเนี่ย ถ้าเกิดว่าถ้าไม่มีการวางแผนให้ดีเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยประเทศอังกฤษเนี่ยสามารถที่จะล้มละลายได้เลยนะครับรวมไปถึงประเทศข้างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเวลส์ไอร์แลนด์เหนือนะครับหรือว่าสกอตแลนด์เนี่ยที่อยู่ในสหราชอาณาจักรเนี่ย4ประเทศนี้นะครับสามารถที่จะเป็นประเทศที่ล้มละลายได้เลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีการวางแผนให้ดี แต่อย่างไรก็ตามนะครับประชาชนได้ลงมติไปแล้วนะครับว่าต้องการที่จะถอนตัวดังนั้น ประเทศอังกฤษเองนะครับซึ่งเป็นประเทศที่ประชาธิปไตยจ๋าขนาดนี้นะครับประชาชนลงมติเกิน 50% บอกว่าต้องการถอนตัวอย่างไรก็ตามเขาก็ต้องถอนตัวนะครับเพราะถ้าไม่ถอนตัวเนี่ยก็ไม่ถือว่าทำตามประชามตินะครับถ้าไม่ทำตามประชามติจะเรียกตัวเองว่าประชาธิปไตยได้อย่างไรใช่ไหมครับดังนั้นนี่นะครับจึงเป็นความกดดันของการบริหารประเทศอย่างมากนะครับของประธานาธิบดีในตอนนั้นนะครับจึงส่งผลให้ ค่าเงินในตอนนั้นเนี่ยที่เป็นค่าเงินที่มีปอนด์ผูกด้วย มีความผันผวนสูงมากรวมไปถึงค่าเงินที่มี ยูโรผูกด้วยนะครับก็มีความผันผวนเป็นอย่างมาก ในตอนแรกที่เขาบอกว่าเขาได้นำเงิน 200 นะครับ 200 ปอนด์เนี่ยมาเทรดแล้วเจ๊งไป ผมก็คิดว่าพ่ายแพ้ต่อการผันผวนของคู่เงินนะครับ ทีนี้ทำไมไอ้รอบหลังเนี่ยเอามาเทรด 150 ปอนด์เนี่ยมันไม่เจ๊งแบบรอบแรกนะครับ ผมก็คิดว่าเขาน่าจะได้บทเรียนบางอย่างนะครับจากการเจ๊งรอบแรกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ stop loss นะครับหรือว่าเรื่องของการดูพฤติกรรมราคานะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่า คู่เงินใดมีความผันผวนมากเท่าไหร่เนี่ยต่อให้เราผิดทางไปนิดนึงถ้าเราไม่มี stop loss นะครับเราสามารถที่จะเจ๊งหรือว่าพอร์ตระเบิดได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ไม่ถึงชั่วโมงนะครับดังนั้นผมคิดว่าเขาจะไม่มีทางอยู่รอดได้ถึง 8 เดือนแน่นอน ถ้าเขาไม่มี stop loss นะครับดังนั้นผมคิดว่าเขาน่าจะมี stop loss อยู่แล้วนะครับ และสิ่งหนึ่งที่เป็นคีย์สำคัญที่สุดเลยในตอนนั้น ผมคิดว่าเรื่องข่าวครับแต่ขอย้ำนะครับนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้น อยากให้ผมเล่าเรื่อง Trader ในตลาด Forex หรือว่า Trader ที่มีความเกี่ยวข้องกับตลาด Forex ที่ประสบความสำเร็จนะครับสามารถที่จะแนะนำได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังชอบรายการแบบนี้นะครับหรือว่าชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ หรือคุณผู้ฟังอยากให้ผมไปหาข้อมูลเกี่ยวกับใครนะครับก็สามารถที่จะ คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับแนะนำเอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะลองไปหาข้อมูลแล้วมาอธิบายให้ฟังนะครับหรือบางทีถ้าเกิดว่าพอที่จะอธิบายสำหรับ Trader Forex ได้นะครับผมเองก็จะพยายามที่จะอธิบายว่า เขาทำแบบนั้นอย่างไรนะครับขอบคุณสำหรับการรับฟังถึงตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นอยากเป็นกำลังใจให้เราก็สามารถที่จะกดไลค์และกด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับช่วงนี้เนี่ยเราทำวิดีโอทุกวันเลยนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด